อ่ะพี่นวล
เก่งมาก
วันนี้สามไหม
สามเหรอ ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mahasang บ้านแม่กำไลค่ะ
ฟังเสียงตัวเองนะคะ
ฟังเสียงตัวเองได้นะคะ บอกเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mahasang แม่กำไลค่ะทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเริ่ม
ค่ะ
นะคะแอมขออนุญาตเลยขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานบุญมาพี่นวล
ได้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานบุญค่ะ อย่างที่ท่านเห็นเลยพระแอมกับพี่นวลเนี่ยค่ะทุกท่านค่ะ เป็นพระพุทธรูปไม้โพนิพพานแกะสลักโดยช่างจากอยุธยาบ้านเราเนาะ ของคุณแม่กำไลได้ทำพิธีผาธิกรรม ไม้โพนิพพานคือการยืนต้นตายจากวัดราชสิทธาราม วัดพระซอยอิสรภาพที่ 23 ของสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนเชื่อว่าโพต้นนี้สมเด็จพระสังฆราชท่านได้อัญเชิญหน่อศรีมหาโพธิ์มาจากอยุธยานำมาปลูกไว้ภายในวัดพระแห่งนี้ไม้โพนี้จึงมีความเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากและก็สำคัญมาก
ค่ะ
ทุกท่านขา อย่างที่แอมเรียนเลยค่ะทุกท่านขาแอมบอกเลยว่า เรามีพระพุทธรูปหรือเนี่ยพระไม้โพนิพพานทั้งหมดเพียงแค่10 องค์นะพี่นวลเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับการเปิดเช่าบูชาค่ะองค์ละ 35,000 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 350,000 บาท
5,000 บาทนะคะ
รายได้ทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยบอกเลยค่ะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆที่เราจะมอบให้มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้กับพระสงฆ์จากภูฐานที่แม่กำไลรับเป็นเจ้าภาพ คือให้เป็นทุนการศึกษาเนอะพี่นวลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็พระองค์นี้ค่ะพิเศษก็คือด้านเขาเรียกว่ายอดรัศมี
อืม ยอดรัศมีตรงนี้นะคะ
ค่ะยอดรัศมีค่ะเป็นไม้ชุมแสงหมายถึงการชุมนุมการรวมเทวดาค่ะทุกท่านค่ะแล้วก็ต่อมาที่พระเศียรถึงพระบาทเลยลงมาถึงพระบาทพระเลยอันนี้คือไม้โพนิพพาน
ค่ะ
ส่วนมือค่ะมือพระหัตถ์ของท่านค่ะจะเป็นไม้กันเก่า
ลูกอม
เนาะ
ค่ะ
ฐานจะเป็นไม้ขนุนและก็หมุดด้านหลังจะเป็นไม้ไผ่สีสุกขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ทุกท่านนะคะ
ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะทุกท่านปึ๊บ หมุนออกได้ค่ะหมุนออกได้
ขอบคุณใช่ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่นะคะ
แล้วก็ข้างในค่ะ
ด้านฐานนะคะตะกี้ที่แอมบอกว่าเป็นไม้ขนุนแอมต้องบอกว่าต้องกราบขอบพระคุณเลยสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรท่านบอกว่าได้นำบอกว่าให้นำดวงนะพี่นวลเนาะ
อา ธงชัย ค่ะทั้งครอบครัวเลยนะ <chuckles>
มาใส่ มาใส่เพื่อเสริมบุญเสริมบารมีส่วนเสริมดวงได้เลยแอมบอกเลยนี่พิเศษขนาดนี้เลยบอกเลยค่ะเพียงเช่าบูชาเพียงแค่องค์ละ
ค่ะ
35,000 บาทแล้วก็ทุกบาททุกสตางค์ค่ะทุกท่านค่ะร่วมทำบุญทุนการศึกษาตลอดหลักสูตรของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยให้กับพระสงฆ์ของภูฐานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
การให้การศึกษาคือบุญอันยิ่งใหญ่ยังไงกราบเรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญนี้กันได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วงานต่อไปค่ะพี่นวลค่ะเรายังจัดอยู่เราจัดมาตั้งแต่วันที่5พฤษภาคมพฤศจิกายน
ค่ะ
จนถึงตอนนี้เราขยายเวลาไปแล้วจนถึงวันที่15 ธันวาคมค่ะชื่องานว่านิทรรศการศิลป์แห่งศรัทธา
ค่ะ 15ค่ะ
Mahasang สัพพมงคล ครอบจักรวาลโอ้โหงานนี้บอกเลยว่าพิเศษมากมีสังมากกว่าแสนขอนยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านไปร่วมงานได้ตลอดเลยนะและพิเศษค่ะวันที่15วันสุดท้ายนะพี่นวล
ค่ะค่ะใช
วันที่ 15วันสุดท้ายค่ะจะมีพิธีบวงสรวงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ได้เขาเรียกว่าอะไร
่
ได้เชิญหมอปลายพายกระซิบเนาะ มาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยยังไงกราบเรียนเชิญทุกท่านร่วมงานนี้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกงานหนึ่งพลาดไม่ได้เลยต้องเป็นงานนี้เลยค่ะพี่นวลขาต้องบอกว่า
อืม ค่ะ
ขอบคุณคุณพี่กฤษณะที่ให้โอกาสแล้วก็ได้เชิญที่เราเนาะ
อืม ได้เชิญพวกเราเนาะ
ไปร่วมค่ะชื่องานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรม สุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่8ระหว่างวันที่12ถึง15ธันวาที่ไบเทคบางนาฮ101และพิเศษไปกว่านั้นเลยค่ะวันเปิดงาน 15ธันวา
อืม
เราจะได้มีการไปเป่าสังเปิดงาน
ค่ะ อา เปิดงานนะคะ
เป่าสังเปิดงานเราบอกเลยว่าจะมีคุณแม่กำไลคุณโจ้คุณยุ้ยพี่นวลแล้วก็ อาจารย์ป่าวันชัยแล้วก็มีครูบาอาจารย์อีกหลายท่านเลย
ค่ะ หลายท่านค่ะไปร่วมเนาะ
ไปร่วมเลยยังไงก็กราบเรียนเชิญร่วมงานนะคะไปดูงานศิลปะสวยๆไปช็อปไปชิมไปใช้กันได้เลยเต็มที่เนาะ
ค่ะ อย่าลืมไปช็อปเยอะๆนะ
10 ช็อปเยอะๆค่ะโดยเฉพาะแบบมาช็อปร้านแม่กำไลได้ป่ะ
อา อา ค่ะได้
ได้เนาะ12 สิ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ซิมขา
ทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการกดถูกใจไลฟ์นะคะพี่ซิม
คุณ อา อา
ค่ะก่อนอื่นเลยป่อสังต้อนรับ โอ้ขอบคุณ
ทุกท่าน
user ทั้ง110 user ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเอาเด้ง
อื้อฮือ
เด้งเด้งหมดเลย
นี่ค่ะ
จริงๆอ่ะต้องบอกว่าขอบคุณมากค่ะตอนแรกอ่ะดอกสาธุกับสางเสียงสังก่อนตอนแรกก็ว่าจะแบบดีใจพอพี่คุณซิมบอกว่าคนสวยทั้งสองเริ่มตกใจ
เสียงสังเนาะ ขอบคุณนะ อืม อ่า
<gasps> สวยจริงปะวะถามตัวเองก่อนสวยจริง
จริงหนูยังเป่าสังไปยิ้มกว้างไปด้วยเลย <laughs> เออ
<laughs> อ่านไม่อ่านคุณซิมบอกสวัสดีคนสวยทั้งสองแอบตกใจตัวเอง
หนูเป่ายิ่งยิ้มกว้างก็เปิดก็เป่าได้นะเออ
ยิ้มกว้างเป่าได้เลยแอมบอกเลย
เป่าได้เรื่อยๆเลยนะคะขอบคุณ
ดีใจเลยคุณซิมชมว่าสวยเนี่ยแบบ
<laughs> คุณละออนะคะทุกท่านเลยนะคะ เมื่อกี้ เสร็จแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะพี่จุ๋มค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาจาก
แม่สอนแล
แม่สอดแล้วโอ้โห
้ว
ตอนนี้ก็ นอนพักอยู่ บนที่นอนแล้วใช่ไหมคะ
สบายสบายค่ะมาฟังเราสองคนเล่าเรื่องเนาะ
สบายแล้ว สบายสบายทุก สบายทุกที่แหละค่ะพี่จุ๋มอ่ะ
อยากได้องค์เล็กๆห้อยคอได้เลยค่ะพี่ซิมค่ะคุณซิมค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ โอ้เสียงดังฟังชัดเลยนะคะเอาเลย
พออ่านไงพอเห็นปุ๊บอ่านอยากได้องค์เล็กห้อยคอคุณซิมอยากได้เป็นงานเงินหรืองานทองเหลืองหรืองานทองคำเลยฮะยินดีมากเลยนะ
อ่า เล็กๆก็มีความ
ต้องถามว่าคุณซิมอยากได้งานแบบไหน
เริ่มตั้งแต่
เดี๋ยว
599
อะไรนะคะ งานเงินเหรอคะ
ผู้ชาย สักครู่นะจ๊ะ
รุ่นนี้นะคะพี่นวล
ที่ห้อยคอนะคะ
ยินดีเลยค่ะพี่นวลค่ะยินดีเลยยินดี
ที่คอมันแป๊บๆ
เอาไปทำเองเดี๋ยวเอาไปทำเองอ๋อ
เดี๋ยวเอาไปทำเองอ๋อ คือสังเปล่าๆใช่ไหมคะ
คุณซิมมาจ้างแอมทำดิ
เลี่ยมไม่เลี่ยม สอง
<laughs> บอกว่าไปทำเองมาจ้างแอมทำอย่าไปทำเอง
ขอนเล็กๆต้องขอนเล็ก
คุณซิมจริงๆแล้วเอาไปทำเองอ่ะราคาไม่ดีเท่างานที่บ้านเราหรอก
ๆหมายถึงว่า
เอาไปทำเลี่ยมเอง
คือจี้นี่แหละ งานจี้นี่แหละแต่ว่า
วันนี้ผมสวยผมสวย คุณซิมเนี่ยราคาแค่ 1,599 บาทเองเป็นงานเงินแล้วนะ ไปทำเองเสียเวลาเอาแบบนี้ไปดีกว่าเนอะ
แบบนี้ไปก่อน
ใช่เอาแบบนี้ไปก่อน แบบนี้คือสวยปังอลังเวอร์เลยนะคุณซิม เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง จริงปะเนี่ย เขาบอกเขาอยากได้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
จริง
ได้
ก็คือเป็นสังเปล่าๆนะคะ
ไม่ติดเลยค่ะคุณซิมขาเอาไซส์ไหนเอาไซส์นี้หรือไซส์ใหญ่กว่านี้ปะ
จริงค่ะจริงนะคะเดี๋ยว เอามาให้ชมค่ะ สังเปล่า 1.5 นิ้วนะคะ299 บาทนะคะ399 บาท สักครู่นะคะ ที่สังเราก็มีไลฟ์สด
ดูสวยๆมาให้หนึ่งองค์ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
ได้เลย
เดี๋ยวคัดให้เลยเอาผิวเกลี้ยงๆงามๆเลยค่ะคุณซิมค่ะยังไงขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
ชมว่าสวยต้องรีบนะคะ
เออชมว่าสวยนี่เรารีบหมดเลยพี่นวลไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนแบบได้น้ำไงรดน้ำต้นไม้ไงมันสดชื่นอืม
ค่ะ
อ่ะ
ท่านใดนะคะ
ส่งมาได้เลยคุณซิมบอกส่งมาได้เลยโอเคคุณซิมค่ะ
ส่งมาได้เลยนะ ส่งมาได้เลยนะคะ ถ้าคุณซิมเลือกสังแล้วเราก็เป่าสังก่อนนี้
ต้อนรับคุณซิม
ต้อนรับ ขอบคุณด้วยค่ะ เรียกว่าเป่าขอบคุณทุกท่านนะ
ว้าว ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่นะคะคุณส้มซ่า
หมดไหม
อะไรนะคะ บอก ได้เลยพี่นวลเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่แต่ขอนเนาะ ขอนเล็กๆ
น่ารักนะ อ่ะ สาธุสาธุคุณซิมบอกสาธุ
เดี๋ยวเลือกสวยๆส่งให้ไปให้เลยนะคะ นี่ค่ะขอนเล็กๆนะคะ
อยากได้
จะได้สั่ง
มองไม่เห็นนะพี่นวล อ่านไม่ทันสักครู่นะคะสักครู่นะคะ อยากได้สั่งราคาเท่าไหร่คะอ๋อ คุณส้มซ่าขายอยากได้เป็นสั่งอะไรเอ่ยสั่งเออใช่ใช่
อยากได้ สังเป่าหรือสังรดน้ำคะ แต่ถ้าข้างหน้าหนูค่ะ ก็คือสังสุวรรณภูมินะคะ
สั่งเออใช่ใช่ใช่
สังสุวรรณภูมิค่ะก็อยากแนะนำนะคะเพราะว่าสังสุวรรณภูมิค่ะ ก็หายไปหลายปีนะคะเทียบแล้วก็อยู่ประมาณ
20 ปี
20 ขึ้นนะ 20 ปีขึ้นนะคะ
เอ อ
สังสุวรรณภูมิค่ะ ที่ หายสาบสูญไปตั้งแต่สึนามิเข้านะ
คุยหลังไมค์นะครับได้ค่ะคุณซีม
ได้ ตั้งแต่สึนามิพัดมาค่ะพี่แล้วก็หายไปเลยที่ท่านเห็นที่คุณเห็นทั่วไปจะเป็นสังอินเดียนะคะที่อยู่ข้างหน้าพวกหนูเนี่ย เยอะๆคือสังอินเดียค่ะทรงเขาจะต่างกันแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ที่อยากแนะนำเพราะว่า ราคาตอนนี้ค่ะ
พิเศษมาก
พิเศษขอนที่หนูถือแค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะ
อืม
คะนี่ค่ะพี่ดูทรงก่อนนะเดี๋ยวหนูจะเอาขอน อีกอันนึงมาเทียบนะที่ไซส์เดียวกัน
นี่ค่ะ
ไซส์นี้เลยนะคะ คืออยากแนะนำเพราะว่าเขาหายากแล้วก็คุณแม่กำไลค่ะเพิ่งได้มาชุดหนึ่งนะเพิ่งได้มาชุดหนึ่งแต่พิเศษกว่านั้นค่ะ
อืม ค่ะ
4,000 บาทไปพร้อมมังสี
ใช่4,000 บาทนี่ไปพร้อมมังสีนะจะเป็นมังสีไซส์นี้
อ่า ค่ะ ค่ะพี่อะไรนะคะคุณอะไรนะ อ่านไหมคะ
ส้มซ่าค่ะ
คุณส้มซ่าค่ะ
ใช่
4,000 บาทไปพร้อมมังสีค่ะคุณส้มซ่า
พี่นนท์พูดได้เลยนะ
รับไหมคะรับก็แจ้งได้นะคะเพราะว่านี่คือพิเศษคือสังสุวรรณภูมิ เป็นสังสุวรรณภูมิ พี่อาจจะเคยได้ยินเนาะสังสุวรรณภูมิราคาหลักแสนหลายแสนนะคะไซส์นี้นะเมื่อประมาณ20 กว่าปี
อืม
ที่แล้วนะจน
ใช่
ณตอนนี้ก็คุณแม่กำไลค่ะได้คืนมาเหลือให้ท่านนะบูชาไว้ที่บ้านนะคะหรือจะเอาองค์ข้างหน้าหนูก็ได้นะก่อน เป็น สวยด้วย จุ๋มมองอยู่นะแม่แอมแม่จุ๋มมองอยู่นะคะขอนเนี้ย
เออเนี่ยแม่จุ๋มมองอยู่แน่นอนจริงๆขอนนี้สวยมากสวยมากพี่นวลเป็น
ขอนนี้สวย สวยมาก
หน้าเป็นคล้ายๆเสียงองค์พ่อเนาะ ใช่
ก็คุณแม่แอมเลือกขึ้นมานี่คือ
ขอนใหม่นะคะอันนี้เพิ่งเขาเรียกอะไรอ่ะเพิ่งเจียระไนเสร็จเลยนะพี่นวล
จุ๋มค่ะ นี่
คุณยุ้ยค่ะขยายกล้องคืนได้ไหมคะ
นี่ แบบนี้เลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่นะคะลุงตุ้ย
สวยงามมากๆนะคะ สวยงามมากๆค่ะหรือคุณส้มซ่าใช่ไหม
คุณส้มซ่า
อยากได้พาราที่เท่าไหร่พี่สามารถแจ้งหนูได้เลยนะคะ
อืม
1,200แม่
อืม
ขอนเล็ก
1,200เนี่ยเหรอ
นี่ค่ะ หรือคุณส้มซ่าอยากได้ไซส์นี้ก็ได้นะคะ
ได้ได้
ไซส์นี้ก็ได้ค่ะไซส์นี้อยู่ที่4
ได้
นิ้วครึ่งนะคะ
1,200 บาท
1,200 บาทแต่ไม่ได้ไปพร้อมมังสีนะคะเพราะว่าสังอินเดียนี่คือ
เราลดให้แล้ว 40%
เราลดให้แล้วใช่
ใช่
แต่ถ้าสังสุวรรณภูมิพิเศษคือให้มังสีไปด้วยคือคุณแม่กำไลอยากจะให้
ใช่ค่ะ
ไปไว้บูชาที่บ้านนะ
ใช่
เพราะว่าสัง สุวรรณภูมิค่ะ หายาก
ใช่
ยากมากๆเลยนะ
ค่ะ
แจ้งขึ้นมาได้นะพี่นะ
คุณส้มซ่าอยากได้เป็นสังรดน้ำสังเป่า
แบบนี้ก็พกพาง่ายนะคะ
พกพาง่ายใช่
พกพาง่ายเวลาพี่ค่ะเดินทางค่ะพี่ก็สามารถพกใส่กระเป๋าใส่ รถได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เอาไปทำบุญด้วยค่ะเพราะว่าสัง เวลาเราเดินทางค่ะ
อ่า
สังเขาจะ นำพาเราไป ถึงที่จุดหมายโดย
ขอนด้านหน้าขอ
สวัสดิภาพนะคะ ขอนเท่าไหร่
ขอราคาเท่าไหร่คะ
ขอนนี้ใช่ไหมคะพี่
ขอนนี้ไหมคะ
5,000 บาทพี่จุ๋ม
5,000 บาทค่ะพี่จุ๋มค่ะ
หรือว่าพี่จุ๋มก็
6 นิ้ว6 นิ้วครึ่งค่ะ
ใช่ แน่นอนจริงค่ะ
แน่นอน
แน่นอนจริงค่ะโอ้โหสวยมากจริงพี่จุ๋มตาถึงมากค่ะ
สวยมากค่ะพี่จุ๋มค่ะ
ยอมเนี่ย
ก็บอกแล้วค่ะ
เดี๋ยวซูมค่ะเดี๋ยวซูมให้พี่จุ๋มดูใกล้ๆเลยโอ้โหสวยมาก
สวยมาก
ขอนนี้สวยมากค่ะเพิ่งเจียระไนเสร็จเลยค่ะพี่จุ๋มขาสวยมากเก็บไว้ให้ก่อนโอเคขอบคุณค่ะพี่จุ๋มขาขอบคุณนะคะพี่จุ๋มบอกให้เก็บแล้วค่ะ
โอ้กรา
กราบค่ะเป้ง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 กุ้งกิ้งแอมหายไปไหนแล้ววันนี้
โอเค
วันนี้ อยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึง
มีแต่ไอติมได้ไหมคะ
<laughs> โน่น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 
เมื่ อประมาณ10 ปีที่แล้วถ้าเสียงไอติมแบบนี้นะ
วิ่งเลยนะวิ่งตามนะหนูบอกนะ
ไม่ได้วิ่งตามไปดักคล
ไปดักรอ
องหลังบ้าน ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบพระคุณนะคะพี่จุ๋มขา
นี่หนูมาคู่กัน ไม่ใช่ของ แม่แอมดูหน่อยค่ะ
อ่า
สำหรับลูกค้าท่านใหม่
ท่านใหม่
โอ้ยนี่ไงที่แม่แอมถือนี่นะ
หนูก็หนูถืออยู่เมื่อกี้หนูคิดว่าคุณส้มซ่าจะอยากได้ของนี้หนูก็เลยอยากถือให้
โอ้ คุณวรพจน์ สวัสดีค่ะคุณวรพจน์นะคะคุณมุก
คุณซิมรับสั่งของ
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
โอนเรียบร้อย
พี่จุ๋มขยายตู้แน่ๆครับใช่ค่ะอาจารย์น้ำหอมค่ะพี่จุ๋มขยายตู้แน่ๆเลยค่ะ
พี่จุ๋มไปสั่งตู้แล้วค่ะอาจารย์น้ำหอมไปสั่งตู้แล้วค่ะ
เพิ่มตู้ไปอีก5 ใบแล้วหนูว่าตอนนี้ <laughs> ขอบคุณพี่ซิมนะคะ3ขอนพอเหรอคะสัก10ไหมคะพี่ซิมขา
เอา3 ขวด
3ขอนใช่ใช่ใช่
ไม่ก็ของคุณซิมของแม่แอมของ พี่นวลไง
เอาเหรอคะ
เขาทำให้ด้วย
เขาทำด้วยโอ้ขอบคุณล่วงหน้าค่ะโอ้ยรักเหลือเกินจะได้ของขวัญปีใหม่แล้ว
โอ้ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว เชื่อคนง่ายเนี่ย โอ้เชื่อคนง่ายเนี่ย
นี่ไม่ใช่แค่คุณซิมจะให้นะอาจารย์น้ำหอมก็บอกว่าจะให้เหมือนกันนะ
โอ
รอข้องขวัญปีใหม่หมดเลยบอกเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะพี่จุ๋มคะก่อนนี้เข้ามาด้วยกันผมว่าน่ารักดีนะคะ4,000นะคะ 4,000ค่ะ 4,000 บาทค่ะ
น้ำเปล่าด้วย
ก่อนนี้ 4,000 บาทสุวรรณภูมิค่ะพี่จุ๋มบอกได้รับขอนนั้นไปแล้วนะ ก็อยากจะให้ขอนนี้ไปด้วยเพราะเขามาด้วยกัน
เขามาด้วยกันค่ะพี่จุ๋มขา
เขาจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
ไปเที่ยวด้วยกันเหมาะมากสวยมากบอกเลย
สวยจริงค่ะ
สวยจริงไม่อิงออนนะคะ ผมรอจากแม่กำไลนี่แหละครับรออะไรก่อนอาจารย์น้ำหอมรออะไรก่อนอาจารย์น้ำหอมต้องช็อปก่อนใช่ปะต้องเอฟเราไปก่อนแล้วได้
ช็อปก่อนแล้วได้ ไม่ชัดค่ะ ตอนนี้ก็สวยค่ะ สวยแบบไทยๆสวยแบบไม่มีที่ติ
อันนี้สวยหวานนะสวยหวานนะ
ไม่มีอะไร ค่ะมีรอยอยู่นิดนึงแทบมองไม่เห็นนะอันนี้คือเราขยายกล้องนะคะถึงมองเห็นนะคะ สวัสดีค่ะคุณสิทธิชัยนะคะ
ตอนนี้มีแปด
มี8ฉัตร
แล้วรอยริ้วอ่ะ
โอ้ข้างหลังอะค่ะริ้ว
รอยริ้วอ่ะ 5เลยนะ
ริ้วมี 5 5ใช่ไหม
ริ้วเยอะมาก5เลยอ่ะ
วันนี้เรา มีสังรดน้ำค่ะสังรดน้ำทั้งยอด สวยๆทั้งนั้นเลย
ยอดฉัตรสวยทั้งนั้นเลย
ฉัตรสวยทั้งนั้นเลยค่ะ ตรง ขอนนี้สวยค่ะ
ถ้าตรงจะมองไม่เห็น
สวยทุกขอนนะคะเพราะว่าเอกลักษณ์ของแต่ละขอน
แบบอย่างเงี้ยมันจะ
เนี่ยห้าริ้วชัดมากเลยนะ
ที่คุณยุ้ยนะ โชว์สังไป
โชว์สั่งไป
จนพี่จุ๋มบอกว่า รับค่ะหนูก็จะ
หยุดโชว์เหรอคะ
หยุดเป่าสัง
อ๋อ
ตอนนี้หนูจะเป่าสังให้
ให้
หลายท่านค่ะ เผื่อท่าน
ขอดู1,200เมื่อกี้ได้เลยค่ะคุณส้มซ่าค่ะ 1,200 เมื่อกี้อันนี้ขอ
ได้เลยค่ะได้ค่ะ ขอนนี้ มีหลายขอนค่ะแต่หนูจะเลือกสวยๆให้นะคะ
จะคัดพิเศษให้เลย
นี่ค่ะมีแบบอวบอ้วน สมบูรณ์แบบแม่แอมก็มี
ไม่เอา
หรือจะแบบหมูก็ได้ผอมๆแบบนี้ก็มีนะคะ
โอ้ยอันนี้มีสี่ริ้วเลยอ่ะคุณยุ้ยขา รบกวน
ช่วงที่คุณยุ้ยคุณโบนะคะ
กล้องค้างเลย
จะเป่าสังก่อนนี้ค่ะสีแดงชมพูนะคะวันนี้แม่กำไลไม่อยู่เราก็แอบ
เราก็ไปเอามาอีกแล้ว
เอามานี่
วันไหนที่แม่กำไรไม่อยู่บอกเลยค่ะพี่นวลไปขนมาหมดเลย
เราไปเลือก นะหนูเป่า ให้ฟังเสียงก่อน
ชุดนี้ 1,200ที่เราได้ให้นั้นด้วยใช่ไหม ให้กล่อง
ให้กล่องด้วย
อ๋อ
อุ้ยหนูหยุดเป่าเลย
กลับมาคิดถึงเรื่องไปด้วยของ
ขอบคุณค่ะหนูหยุดเป่าเลยแม่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พี่จุ๋มมา
อ๋อค่ะ
ขอบคุณค่ะเอา
คุณส้มซ่ารับขอดนี้เลยไหมคะ
ไปพร้อมกล่อง ไปพร้อมกล่องนะคะ
คุณส้มซ่า
ค่ะ
รับขอดนี้เลยนะ
คุณยุ้ยมีเรามีกล่องให้นะคะเราบอกแล้วว่าค่ะ ถ้าราคา 1,200 ค่ะเราจะไปพร้อมกล่อง
เราจะไปพร้อมกล่องแล้วก็มีน้ำมนต์
ของขวัญ เพราะว่า
Mahasang ให้ด้วยเนาะ
เราเป็นชุดของขวัญ
เป็นชุดปีใหม่
สังมงคล จะรับสีแดงหรือสีน้ำเงินบอกได้นะคะเดี๋ยวไปหยิบกล่องก่อนให้พี่เขาดูใกล้ๆเลย
อยากให้เห็นงานแบบพิเศษเลย มีน้ำมนต์ในนั้นด้วยไหมคะพี่นนท์
มีค่ะ
อาจจะไปชุดประมาณนี้เปิดทั้งกล่องให้ได้เลย
จะไปแบบนี้นะคะในนี้มีนะคะ จะรับคู่ก็ได้นะคะไม่ว่า
จะรับทั้งน้ำเงินกับแดงก็ได้นะคะ
แม่แอม นี่ค่ะจะมีน้ำเงินกับแดงนะคะ รับทั้งคู่ก็ได้ค่ะแต่ว่า
ไม่ติดค่ะไม่ติด
ข้างในกล่องต้องมีสังกล่องละ1 ขวดนะคะ
ก็จะมีกล่องสีน้ำเงินกับกล่องสีแดงอันนี้เป็นชุดปีใหม่นะคะชุดปีใหม่
โอ้พี่จุ๋มคิดถึงนอนไม่ยอมพักผ่อนเลยนะ
ไม่พักเลยพี่จุ๋มบอกได้ยินเสียงพี่นวลแล้วนอนหลับ ต้องฟังเสียงพี่นวลเป่าสังทุกวันก่อน
เราไปพร้อมกล่องค่ะคุณส้มซ่าคะอยากได้กล่องสีอะไรคะ
อยากได้กล่องสีอะไรคะสีน้ำเงินหรือสีแดงคะเป็นชุดของขวัญเลย
กล่องนี้ก็สวยแล้วนะคะกล่องนี้ที่ สามารถนะ
อันนี้คือจริงๆแล้วขอนอย่างเดียว
เอาไปใส่
ขอนเดียวเราก็1,200แต่เผอิญอันนี้เป็นชุดปีใหม่ใช่ไหมคะเราให้พิเศษ
ค่ะ ค่ะ เราให้กล่องไปด้วยนะ
ให้พิเศษมีน้ำมนต์ Mahasang ไปด้วย
สวยงามค่ะ อยู่ที่ว่าพี่เขาจะรับสีลาย
สีน้ำเงินหรือสีแดง
มี ตาร้านแม่กำไลอยู่นะคะ สังแม่กำไลนะคะ บูชาสังแม่กำไลแล้วไม่ขาดทุนนะคะ
มีแต่กำไรกำไรแล้วก็กำไรค่ะ
แล้วถ้า
แล้วถ้าสั่งเปล่าเท่าไหร่1,200เหมือนกันค่ะ
1,200 ค่ะเพราะว่าสังไซส์นี้พิเศษ
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่
สังเป่าสังเป่า
อ๋อสังเป้า
เอาสังเป่า
สังเป้าเหรอคะ
สังเป่าค่ะสัง
สังเป่า
เริ่มที่ราคา
ก็ ถ้าจะให้เป่าง่ายนะคะ 3,900 นะคะ 3,900 วันนี้ก็ 7.5 เลยนะคะนิ้วนะ ขอนนี้สวยด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณส้มซ่าเคยเป่าสังไหมคะเคยเป่าสังไหม เพราะว่าขอนนี้เขา อ้วนนะไม่เคยเป่า
ไม่เคยเป่าเลยแต่ไม่เคยเป่าเป่าไม่ยากค่ะ
เป่าไม่ยาก
ขนาดแอมเคยเป่าอ่ะก็ไม่ยากค่ะเพราะเป่าไม่ค่อยเก่ง
แต่หนูจะฝึกให้คร่าวๆนะคะฝึกปุ๊บแล้วถ้าคุณรับ
คุณส้ม
ราคาเบากว่านี้มีไหมคะมีค่ะ
คุณส้ม
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อันนี้อีกคนนึงนะ
ส้มซ่าแล้วพี่ส้มหนึ่งนะคะ
อันนี้ก็อีกส้มนึงสวัสดีค่ะอาจารย์โซฮาค่ะสวัสดีค่ะหนูเพิ่งเห็นอาจารย์โซฮามา
อาจารย์เอาเป่าสัง เดี๋ยวอาจารย์โทรหามาพร้อมแม่แอมเลยนะเนี่ย
นี่เอาใหม่สาธุก่อน1 2 3สาธุ
สาธุต้องแบบนี้ สาธุนะ
อาจารย์โซฮาเข้ามาวันนี้โอ้โหบอกเลยรอมาหลายวันไม่เข้ามาสักที
หนูได้เตรียมไว้แล้วนะคะถ้าอาจารย์โทรหามาแม่แอมจะเสียงดังขึ้นมา เนี่ยค่ะ
ไม่เขาไม่เห็นหลายวันไง
อ๋อ อันนี้นะคะเดี๋ยวหนูให้คุณส้มและคุณส้มซ่าดูพร้อมกันเลย
สองส้มเลยนะวันนี้นะ
ค่ะ เดี๋ยวดูขอนเล็กอยู่ที่ ขอนนี้ค่ะ
อันนี้เล็กสุด
3,000 บาท นะคะ 3,000 บาทขอนเท่านี้ก็สามารถไปเป่า
เป่าได้แล้ว
สังแข่งได้รางวัลที่3เลยนะ ขอนเท่านี้
ขิงกันสุดๆงานหนักจริงๆครับ
งานหนักจริงๆว่างอย่างวันที่15นะคะ ว่างก็จะมาเลยว่างก็จะเข้ามาเลย เข้ามาคุยด้วยนะ
สวัสดีค่ะพี่แต้มบ้านนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะถ้าว่างจะเข้ามาเลยอาจารย์โทรหาคุณแอมจะเป่าสังต้อนรับ
เอาละจะน้ำหอมเล่นหนูอีกแล้ว
นะคะคุณส้มและคุณส้มซ่านะคะ
คุณนวล
คุณนวล สังที่เป่า
เมื่อสักครู่สีชมพูขอดู
สักครู่
อันนี้ป่ะคะอันนี้
ได้ค่ะได้ค่ะเอาคุณยุ้ยเอาคุณยุ้ยค่ะ
โอ้สวยจริงค่ะขอนี้สวยจริง
สวยงาม น่ารักเหมือนพี่จุ๋มเลยนะคะคนนี้นะคะ
เนี่ย จริง พี่หนวดพี่
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
คนขาเหยียบกระโปรงหนู ขยับจนเหยียบกระโปรงหนูแล้ว
เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกท่านเมื่อกี้ที่หนูสองคนหัวเราะไม่ใช่แล้วนะคะหนูไปเหยียบชายกระโปรงแม่แอม หนูบอกโอ้โหสุดยอดนะคะเป่ากี่โมงครับอาจารย์น้ำหอม
สุดยอด
เราอย่าไปยอมเราต้องเป่าแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวคุณยุ้ย
ขอนนี้ค่ะ
สู้ สู้สู้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอนนี้สวยมากเลยค่ะสีชมพูเลยค่ะ
ตัวจริงนะคะขอนจริงจะเป็นแบบสีเข้มสีเข้มกว่าในจอ
ค่ะ
สวยสวย
สักครู่นะคะ 3,900 บาทนะคะพี่จุ๋มค่ะ วันนี้ค่ะพี่จุ๋มก็ ถ้าพูดไม่ผิดนะ F สั่งทั้งวันช่วงนั่งรถค่ะจาก
เอฟสั่งทั้งวัน
แม่สอด
แม่สอดกลับมากรุงเทพ
กรุงเทพนะคะคุณแม่จุ๋มนี่ก็ นั่ง F สั่งนะคะ ยิ้มไปนะคะหนูคิดว่านะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ อะค่ะขอนเล็กนะคะพี่จุ๋มรับก็แจ้งให้เลยนะคะพี่ขอนเล็กค่ะที่คุณ ส้ม
ส้ม
คุณส้มซ่านะขอนเล็กขอนนี้ 3,000 บาทนะคะคุณส้มค่ะขอนเล็กสุดที่อวบอ้วนที่เป่าง่ายนะ นะคะ นี่ค่ะ
ขอนนี้สวยมากพี่อุ้ยสีริ้วด้วยนะคะ
ถ้าพี่ได้รับสังไปใช่ไหมคะเป่าสังค่ะแม่แอมเป่าสังนะคะหนูจะฝึกให้บีบปากไว้แน่นๆค่ะเหมือนยิ้ม แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ บีบปากแน่นๆ แล้วก็ลองค่ะแปะสังไปที่ริมฝีปาก เริ่มจะดีแล้วนะ คนนี้สอนง่ายไปบางครั้ง
ยังไม่ทันเป่าเลย
หนูจะได้
อันเนี้ยเนี่ยอันนั้นไม่เท่าไหร่อันเนี้ยขิงหนูแรงมาก
อย่างนี้ครับแล้วก็เราทำแบบนี้ค่ะ แปะไปที่สังค่ะแล้วบางท่านค่ะแบบว่าทำท่าเหมือนเป่าสังเอ้ย เป่าหนังยาง
เป่ากบเป่ากบ
เป่ากบ แบบนี้ ถ้าเบาถ้าเราใช้ลมเบาไปใช่ไหมคะ จะเบานี้จะไม่มีเสียงแบบนี้ เพราะฉะนั้นค่ะเราบีบปากไว้แล้วก็พ่นลมออกไปแบบนี้แต่บีบปากไว้นะ พอได้เสียงแบบนี้ปุ๊บค่ะพอได้เสียงแบบนี้ปุ๊บ
ค่ะ
สูดลมลึกๆแต่เบาๆนะอย่าไปสูดแบบหงายหลังแบบแม่แอมไม่ได้นะไม่ได้
ไม่ได้แบบนี้ผิดอันนี้
ต้องสู ดเบาๆลึกๆเพื่อที่จะได้เก็บลมเพื่อที่มาเป่าสังได้ยาวๆนะแบบนี้นะ
อ่า ได้ค่ะ
อันนี้คือขอนเล็กนะคะ
อุ้ยเสียงดีมากเลยค่ะพี่นวล
อันนี้คือขอนเล็ก แต่ถามว่าสำหรับมือใหม่นะคะหนูว่าขอนนี้ ยากนิดนึงสำหรับมือใหม่
เฮ้ยขอนี้เป่าง่ายพี่นวล
ชอบมากนะคะ
ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามใหม่นะคะ
ชอบมากค่ะทีนี้ค่ะ คุณส้มคะหนูก็อยากแนะนำขวดนี้
ขอนใหญ่ขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
คือ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย 3,900 บาทนี่ค่ะที่ง่ายเลยนะที่ทำเหมือนเดิมค่ะ อ้าวบีบปากแน่นๆ การบีบปากแน่นๆคือไม่ให้ลมออกข้างถ้าลมออกข้างปุ๊บลมจะไม่เข้าไปสู่ในท้องสังเพราะฉะนั้น เราต้องบีบปากไว้แน่นๆนะ ลมไม่ออกแค่ตรงกลาง ปาก
แน่นอนอันนี้คนสอนดีอันนี้คนสอนดีแต่อันนี้คนไม่ดื้อคนดื้อมาทำไม่ดี
ใช่ไหม ถ้าไม่ เพราะว่าลมค่ะจะออกแค่ ตรงกลาง
เอออ่ะ
ปากพอดีนะเพราะฉะนั้นเราบีบปากไว้ ทีนี้เป่ายาวๆพยายามเป่าไปนู่นเลยเป่าซอย เป่าไปหาอาจารย์เสมาเลย
เนี่ย เนี่ยพอพูดอย่างเงี้ยก็เลยตอบไม่ได้นะ
ขอนนี้เป่าง่ายนะคะเพราะว่าเขาอ้วนนะเขาอ้วน เขาขอนน่ารักเขาใหญ่นะ ขอนใหญ่เป่าง่ายราคาไม่แพง 3,900 บาทนะคะ
แล้วขอนนี้อะคะพี่นวล
3,900
เหมือนกันเหรอคะ
ได้ ไม่เป่าขอนนี้ให้ฟังนะเดี๋ยวหนูจะทำวิธีเป่าแล้วก็จะเป่าเลยนะ
เออเอาเลยพี่นวล
แม่แอมต้องทำด้วยดูหนูด้วยนะ
ดูทำด้วย
อ้าวหยุดทำไมอ่ะ
ก็พี่นวลหยุดหนูก็หยุดไง
ไม่จะแอบฟังเขาหน่อยนะเนี่ยค่ะ เนี่ยขอนนี้ ไพเราะมากนะคะ
เสียงดีมากนะ
สำหรับคุณส้มหรือคุณ
กับคุณซุนซ่า
ซ่า เนี่ย หรืออยากได้ขอนใหญ่กว่านี้ไปเลย นะขอนใหญ่กว่านี้ไปเลย